สบายดีทุกคนเนาะเชื่อว่าปัจจุบันนี้ไผก็น่าจะประสบปัญหาเรื่องการเงินย้อนว่าเศรษฐกิจบ้านเฮามันเริ่มย่ำแย่ แต่ทุกคนบ่ต้องย้าน อืมเพราะว่ามื้อนี้ข่อยมีสิ่งดีๆมานำเสนอคือมันบ่ดีแท้ข่อยบ่ออกมายืนเบ้าอยู่บนนี้เด็ดขาด มันคือหยังฮู้บ่มันคือรูปแบบการสร้างรายได้แบบ Passive Income หรือว่าอีกอย่างหนึ่งว่าอยู่ไสกะสามารถสร้างรายได้ได้ บ่ว่าจะเป็นนอนอยู่เฮือน ขับรถหรือว่าไปหลิ้นไปเที่ยวเพียงแต่มีโทรศัพท์หน่อยเดียวทุกคนสามารถสร้างรายได้ได้ บอกอย่างนี้ทุกคนอาจจะบ่เชื่อเดี๋ยวสิพาทุกคนมาเจาะลึก เกี่ยวกับการสร้างรายได้ แบบนี้ นี่เลยท่านผู้ชมมันคือแพลตฟอร์ม Third Credit หรือแอปพลิเคชัน Third Credit เป็นของบริษัทอ่า ที ซี Capital Corp คือบริษัทนี่คือจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายบ่ต้องย่านว่าบริษัทนี่จะโกงนั่นนี่คือมันจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีสาขาทั่วประเทศไทยหลายสาขาสาขาใหญ่มันก็คืออยู่กรุงเทพและที่สำคัญอีกบ่ดนมันจะขยายสาขามาประเทศลาวบางคนอาจจะบ่เข้าใจว่าเฮ้ยบริษัทนี่มันเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหยัง เดี๋ยวสิพาทุกคนมาลงลึกอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นี่เลยเนาะท่านผู้ชมหลักๆบริษัทนี่ก็จะเฮ็ด การบริการจัดการหนี้ที่เสียไปหรือว่าช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรเครดิตผู้ที่กู้สินเชื่อบ่ให้เสียเครดิตกับสถาบันการเงินต่างๆทางบริษัทนี่นะก็ยังเปิดโอกาสให้พวกเฮานี่นะร่วมลงทุนและช่วยชำระผู้ที่ติดหนี้อีก ซึ่งทางบริษัทก็จะเฮ็ดสัญญาให้เฮาก่อนทางผู้ติดหนี้นั้นๆก่อนจะเสียค่าธรรมเนียมให้กับทางบริษัทเท่าใด เมื่อมีการตกลงกันแล้วจึงจะเฮ็ดใบหนี้ออกมา และก็นำเข้าระบบอืมนำเข้าระบบและก็เพื่อให้นักลงทุนหลายๆคนได้ร่วมกันช่วยชำระจากนั้นก็แบ่งค่าธรรมเนียมมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ผู้ลงทุนโดยเปอร์เซ็นต์ที่เฮาลงทุนนี่นะแม่นจะระบุในแพลตฟอร์มอย่างชัดเจนรายละเอียดรายได้ต่างๆนี่นะคือบ่ต้องย้านว่าบริษัทนี่จะโกงหรือว่า มันจะบ่ได้เงินนั่นนี่เพราะว่า มันดีนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะมีสัญญานั่นนี่ทุกอย่างอืม ยังบ่พอเท่านั้นเนาะอยากให้ทุกคนมาฮู้จักการสร้างรายได้ ในแพลตฟอร์มตัวนี้เนาะการสร้างรายได้นี่มีอยู่สามแบบอืมมีอยู่สามแบบหนึ่งนั่นก็คือการชำระบัตรเครดิต หนึ่งการชำระบัตรเครดิตสองการชำระเงินกู้สาม เอส เอ็ม อี Loan อืมเดี๋ยวเราสิมาเจาะลึก แต่ละข้อให้ทุกคนฟังเนาะ
หลังจากเข้ามาในแอปแล้วเนาะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ให้สังเกตไปที่จุดสี่จุดที่มันเขียนว่ารายการหลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปถ้ากดเข้ามารูปแบบที่หนึ่งเนาะท่านผู้ชมคือการชำระบัตรเครดิตจะเป็นการสั่งรายได้แบบวันต่อวันซึ่งวันหนึ่งเราสามารถกดช่วยเหลือได้สามคนต่อวันหลังจากเรากดไปปุ๊บถ้าประมาณสิบ ห้า สิบห้านาทีเราก็จะได้ทั้งทุนและกำไรกลับมาทันทีแบบวันต่อวันเลยนะคือรูปแบบที่สองจะเป็นการชำระเงินกู้แบบ พี ทู พี คือตัวนี้จะแบ่งเป็นสองโซนให้เราเลือกนะท่านผู้ชมเนาะก็คืออ่าโซนเอเชียและก็โซนยุโรป ส่วนโซนเอเชียนี่จะใช้เวลาอ่าดำเนินการประมาณห้ามื้อและโซนยุโรปจะใช้เวลาทำการเจ็ดมื้ออืมหลังจากเจ็ดมื้อแล้วปุ๊บเราจะได้เงินทุนพร้อมกำไรของเรากลับมาทันทีเออคือมันดีแฮงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเบิ่งอ่ารูปแบบที่สามคือการฝากใน เอส เอ็ม อี Loan หรือว่าการฝากกินดอกใน เอส เอ็ม อี Loan มันจะเป็นการฝากเงินในธนาคารแต่ว่าตัวนี้มันจะดอกเบี้ยสูงกว่าธนาคารเลยทันทีนะคือมันจะให้ดอกเบี้ยเริ่มต้นแมนมื้อละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดแมน หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมื้อกันเลยส่วนการฝากก็จะมีอ่าให้เฮาเลือกเนาะว่าจะฝากเจ็ดมื้อหรือว่าสิบห้ามื้อหรือว่าสามสิบมื้อหรือว่าเก้าสิบมื้อหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบมื้อซึ่งกำไรตัวนี้แมนเฮาจะได้หับทุกมื้อเลยส่วนเงินต้นแมนจะได้หับคืนก็ต่อเมื่อเฮาฝากครบอืมหลังจากเฮาฝากครบมันก็จะส่งเฮาทั้งเบิด
และขอย้ำอีกเนาะท่านผู้ชมคือพวกเราสามารถฝากถอนได้แบบทุกมื้อเลยนะทั้งทุนทั้งกำไรคืออันนี้ก็เป็นอ่าข้อมูลหลักๆเนาะของแอปพลิเคชัน Third Credit หรือว่าแพลตฟอร์ม Third Credit ถ้าใครสนใจหรือว่าอยาก